เองนี่
มันไม่มีกันไกล
อ๋อมันไม่มีน้ำไหม
อ๋อเขาบอกมันไม่มีกันไกล
เฮ้ย มันมีน้ำไหม
มีแล้วนั่นน้ำเต็มเลยเห็นไหม มันขึ้นไปเอาไว้
ดูนะจุดที่ให้เอากันไปไหมดิ
โจตีเอาก็
ดูเลย
ตัวให้ลุงยศเอากันไกลมาดิ
เป่าเลยนี่เป่าลงรังเลยก็จับเอาลงมาเลยนี่ขีบเลยดูเดี๋ยวมันขีบไปได้ไม่มี
ทุบมีแต่ว่าไม่ทุบเอาทุบจุด
ไม่ต้องทุบนี่อย่าทุบนี่ปอนเสียรังมันเลยทุบปีดได้ลาวอ่ะ
อย่างแรงก็มาได้กินไหมงานนี้
มันต้องปอนสิ
เท้า
ฮะ
เน็ตข่อยเบิดแล้ว
มดกระโทไปตะ
มันส่งข้อมูลพม่ามาให้ข่อยอ่านบ่ออกอะ
นี่ โอ้โหหนูทุ่มเพลง
เต็มเลยนะ
อืม
หัวใหญ่โต
ยาก
สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะพบกับสาวผู้ไทยนะคะยายเตยนะคะ
จับใส่ละ
มาเฝ้าข้าเจ้าขึ้นนั่นหมักปิงหมักปางนะคะ
บ้าเลย
เบิง
ขึ้นในนี้ก็ใต้เลย
มาหอดกับพ่อเลยพี่น้อง ของดีพี่น้องฮะ เห็นบ่หันพี่น้องดำๆหัน
ตุ้งไหนที่
ไปได้ยิดนึงอะ
ตุ้งเปรตเลยนี่เหยียดแม่ไทย5 โลได้ตรงนี้
ใช่ไปตะล่วงอย่าแรงหมาตะ
ตั้งว่ามันนอมันล้นแบบเรานี่ จิตก็
มาดูนะคะลิงกำลังขึ้นต้นไม้ ไม่เจอหน้าลิงนานนะคะ วันนี้มาถึงขึ้นต้นมะปรางเลย มันหวานแล้วค่ะมะปรางตอนนี้นะคะดกมากเลยข้างบนนะ
ต้อง
แล้วก็มาเจอรังผึ้งด้วย หัวน้ำเต็มเลยนะคะ เอาดีๆนะปลัดลงมานะ
จะเล่นหัวตัด เจ็บแผลตายโอ้มได้ปูจะตุ้งหัวก้มก็ไม่ตก
ได้จริงอะเนี่ย
ได้แต่น้อยน้องก็ไม่ตก
เอา ฝนตกล่ะข้างในฮะ
นะ
ฝนตก กลางคืนฝนไม่ตกมันออกมาปากรูมันตกเร็วอะ
มันเราแบบคาดเลย
เออ
อ๋อได้จริงเหรอวะ
เอาก็ได้จริงอะเนี่ยหนุ่ยได้ตั้ง400 บาท
เสร็จแล้ว
เอา
ไหนจะตุ้งที่รถบ้านแล้ว
ทุ่ง50 7 บาทได้ยายกี่ทุ่งอะ7หรือว่าอยู่ทุ่งไม่รู้แต่ว่าได้ตั้งที่400 บาท 500 เนี่ย
เดี๋ยวคือน้ำดีจะเจ็บนะเว้ยเจ็บปีไปตรงนี้เหยียดแม่อยู่งานเต็มมัดนะพี่ยอมไม่ได้
อยู่ไหน
เจ็บประตามงานในงานเต็มมัด
ถ้าไม่เอาที่ตักไปอ่ะ
โอ้ก็ลุยมัดงาน
ถ้าไม่เอาที่ตักก็หาไอ้ขวดไอ้ได้ก็ได้เจาะมันเป็นรู แล้วก็ลงไปตักเอา
บอกว่าโต๊ะต้อง เหมือโต๊ะต้องเหมือพอมือได้
ก็ใส่ถุงมือแล้วโอ้ยหมูจริงนะเนี่ย สรุปแล้ว เก็บให้หมาก็ตามมันอีล่นถุงมาแล้ว
อ๋อไม่ได้แล้วนะ
เออว่านนะเว้ยนี่ อันนั้นรังผึ้งอยู่ตรงโน้นพี่น้อง หัวน้ำเต็มเลยนะ ดูว่าเราจะเอาได้ไหมนะคะมาลุ้นกันเอาผึ้งนะคะไม่รู้เขาจะเอาไหม
โอ้จีขีปะได้
ที่คีบไปได้เราไม่มีใครโทษที่อะ
จีขีมันเอาไปได้ลำนักไปได้ใบนี้มันเหนียว บาจริงกูเลยเลยอ่ะ
กินดีกว่าลูกนี้หล่นลงมา
มันเป็นรูมันเป็นมันเรื่องนี้เหรอ
ว่านเจี๊ยบเลย
นี่เนาะ มันเป็นรูมัน
นายวายเบอร์ย่างแล้วฮะ ก็บอกปลาปลา
จะบองซ้ำนี่
เวลามันตัดไม่ได้
ตรงหยังเข้ามาว่าโอ้โหเลิกมันมั่ง
เอาโน่ไม่เอาทุบมา
ฮะ
ทุบล่น
มันเฮาไปแล้วเติมเงินมันก็เสียเงินอยู่บ่
จุดทุบดึงอะเอาขึ้นไปดึงมันวิ่งขึ้นแล้วก็ตัดเอา
มันเม็ดเข้ามาบ่เนี่ย เอามันก็มาไก่หอดประเทศ
ฮะ
ว่ามันต้องมีไอ้นู้น
ทุบมีเอาไหม
ว่ามันต้องมีเขีต้องไม่ขีมันขีไม่ได้นั่นจึงเราพ่อแล้วเราขี
ก็บอกว่าฟัน
อะไรอ่ะ
เอาว่าฟันลิดเอาแหละ
ยึดไม่ได้ยึดที่มันเตือนตัวไม่โอ
เขาบอกว่าทุบ
เอาละพี่
นั่น
ตัวไม่โอ
เพชรน่ะซัดๆน่ะ
เขาบอกว่าเอาทุบ
เฮ้ยเพชรติ๊กต็อกเพชร
สั้นได้ไงมันขึ้นวิ่งขึ้นไปบน
ไอ้เหี้ย แต่ข้องขาที่กูไปหาเทคลิปวะ เก็บแมงมาคลิปวะ
อ๋อ
นี่ลำพ้นกับลูกแม่ ได้ไปดงเล่าเก๊กเดียว
เออจริงอะนะเดือนห้าเนี่ย
ดงต่างรังเลยเดือนหน้าเปลี่ยนได้เดือนหกแล้ว
เอา
อย่างเดือนห้าดิ
เกรดแรงๆด้วย มาได้กินไหม คนว่าเดือนหน้าคนว่าเดือนหก
โอ้ยอร่อยดิ โอ้ตาปูเจ็บไหม
หลงกล้องเลยนึกว่านั่งเมี่ยว
อ่ะ ดีมันโดดจน
เอาล่นเดี๋ยวแล้ว
งอมเลยนะ
อันนี้อย่างเหนียวไหมเนี่ย
ไอ้เจ้า
อันนี้มันตาอันมันหนาวเหลียวไส้มาทำไรอ่ะ
มาพูดมานี่มาเป็นพวกนี้ไม่เอาโบจริงไง โอ้ ได้ขุนโคตรได้เร็วโรยกูไม่การหรอวะ ไม่การอะไร มา นี่
เอาของพวกก็มาหลายแต่บ่เนี่ย
อืม
จังได๋ล่ะบัดนี้เพชร
เลย
อืม
บอกความมาแล้วเฮ็ดจังได๋บัดนี้
นั่น รังใหญ่โตมั้ย
เอออย่างนี้ว่าทุกคนเย่แล้ว
ลมพัดมันขาด บอกว่ามีใครจำไม่ได้ที ลมพัดมันนั่นนั่นนะหลังคาต้องมาเลย
นะ
เฮ็ดจังได๋ก็เพชร
ลมพัดดึงหลังคาต้องมาเลย
เราปิดโหมดเครื่องหัวเครื่องวินอยู่บ่
โอ้
ปิดแล้วก็เปิดไม่บ่
ไอ้ส่งห้องเนาะ
นะครับ
แล้วเอาเปล่าจะเยอะได้แต่ก็สิ
เอาผึ้งนะครับ เอาผึ้ง
ตัดเลยเดี๋ยวมันจะหายเมาเร็วๆ
จะก็ตะกอนดิ เดี๋ยว
เนื้อผึ้งเห็นไหมครับ
โอ้ ไปดิ มาตรงนี้ตรงนี้ดิ
รังผึ้ง
ตรงนี้นะ
นะครับเราจะดูผึ้งกัน
พอลุงพลขึ้นเอาโทรศัพท์ลุงพลถ่ายให้ด้วย
อ๋อ
นี่นะครับ
เนี่ยตาเบียได้เดินเอาเลยดิ
ผึ้งนะครับ
เดี๋ยวเอา
วิธีการขึ้นนะครับนี่ครับ
เลย เอาตามใจเลยใส่ลุงก็พูดดิ
ไปนะ
ได้ดิ
ใต้ตุ้นดูเลย
โอ้ เอา ได้ลูกลำพก
ปกติต้องคนทางนู้นเลยเอาเก่งอ่ะ
เออเอาจริงเลยอ่ะผม
นี่ครับต้องดูดบุหรี่เอาควันไปพ่นนะครับ
น้องแม่ตัดกันนี่กดตัดเลย
วิธีง่ายๆสไตล์ลุงสมพร
ได้
นี่นะครับ
เป็นเดี๋ยวข้างตามเจ๋งอยู่ผมเป็น
นี่ครับอุ้ย
โอ้
นี่นะครับ
วันลุย
โดนแล้ว
ไม่ก็ควันเลย ทีเดียวเลยจะควันเลยลูก นั่นแนว
นักเ
อะไรไม่อะ
ไปฮะตาเดีย
นี่ครับ
ไอ้ทำ
เอา
ถ่ายคลิปเต็มๆเลยค่ะ
นี่
นี่ จ้ามึงมาใต้ตรงนี้อ่ะ
น้ำหวานยศเลวไปเอาอะไรมาลงกันน้ำกะละมังนั่น
ถ้วยนี่ถ้วยอยู่นี่เออเนี่ย
ผึ้งน้อยนะครับ
เออใช่เลยไหม
ได้เลยเอาดอกเล่านี่
กินนี่
เราอยู่ในห้วยดูจะไปกินนั่น
ถ่ายเองมดน้ำ
ตัวหน่อยยี่
รีบเร็วสิก้อนเลยเดี๋ยว
วัดใบออกให้หมดแล้วก็วางตรงนั้นแล้วไปแดง
มันมีรู้เลยว่าไปแล้ว
มีดเต็ม
ฮะ
มีรู้ไหมนะ
รวยด้วยอ่ะ
ไปครับ
นี่ร่างนี้ บ้านเต็มกันเลย
หลังกันไม่ได้หนู
โอ้โห
มันไม่มีเจขึ้นยืน ในโหลมันอยู่น้อยอ่ะ
ลูกไม่มีมีแค่นั้นแน่
น้ำออกจอกๆเลย
เดือนหกแล้วคือมีลูก
น้ำได้เป็นก้อนกระทิงแดงนะ
เอาหนีมาได้นั้น
อืม
มาเดียวนั้น ยายมานี้
แต่มันไม่มีรู้อะไรถุงมัน
อร่อย
กินได้ไหมเนาะ
นี่
ลูกมันดังนะ แต่ก็เอามาที่แดงถึงใช้มันกินได้ เขากินเป็นยากันนะนั่น
ลูกเต็มเลยเขาต้นนู้น
โดนถุงสวยอยู่
ต้นตลาดหน่อย
นี่ครับ
เดี๋ยวจะกกระจริงไว้นี่
เขากิน
ไป เอทำขึ้นไปเอาช้อนนะ
เดี๋ยวจะกกระจริงไว้มาดูบน
อะไรนะ
ขึ้นไปเอาช้อนไป
เดี๋ยวจะกกระจริงไว้นี่ เดี๋ยวจะกกระจริงไว้
ได้แล้วนะกวดกระดิ่งแดงเนี่ยได้
เอ๊ะมีลูกนี่ลูกน้อยเดียว
เดี๋ยวจะกกระจริงเองนี่ต้มเหล้า
เดี๋ยวไปทำอะไร
โอ้ต้มเหล้าเลย
โดบ โดบเหรอ
โดบเลย
เราเอวดีไหม
ไม่กินแกละดวงนี่ก็ว่าน้ำผึ้งกินแกละดวงนี้วะ
แบบนั้น
ว่า
โอ้แต่ละก้าวจริงอะดวงไม่หรอก็บอก
นะเดี๋ยว
เออ
ไม่รู้เลยมัน
เอาจอนขูดลง
เอาไปท่าให้เรือไปกิน
นะ
จอนขูดลงอันนั้นเอ้ยทำฟูน
มีปะนี้
ไม้แกะลงเลยขูดลงขูดลงเลย
ทำพูดเร็ว
พูดเลย
ทำคลิปอ่ะ
ขูดไปเลย
น่ากิน
ทำให้เหมือนคลิปปลาน่ะเห็นไหมตอนที่เราตกเบ็ดน่ะเองยังพูดได้เลย
เก็บไปตามมันนั้นเก็บเร็ว อันนั้นจุ่มเลยดูด
ไม่ดูด
ดูดเลยน้อง
เอาไปเลยเอาไปเลยเดี๋ยวเอาน้ำมันแหละบีบน้ำออกก็เนี่ยถ้าจะกินก็กินเลยไม่ต้องไปปล่อยให้มันหยดโดนมือ
มันคืออะไรนี่
จูบเลย
น้ำผึ้ง
ตามดำน้อยเหรอ
ไม่ต้องถาม
จูบหมดนั่นแน่แล้วก็คาย
เองทาหน้าทาอะไรเสร็จเองไปยืนตรงนั้นน่ะ
ใช่เลย
แล้วก็ไปยืนตรงนั้นน่ะ
ใช่เลย ไม่ได้ไหมนี่
ขี้ผึ้ง
เอา
เอาไปโยนให้มันเหมือนเดิมไป
เนี่ย
เนี่ยตอนนั้นเองก็กินนี่น่ะน้ำหวานเต็มมือนั่นน่ะ
กิน
มันไม่กินจริง
ขี้ผึ้ง
กินได้
ไปเอาไปโยนให้มันคืน
ทำกินแต่น้ำ
เอาอมเฉยๆดูดเลยนั่นน่ะที่ไม้น่ะ
รู้ก็ได้
เออดูด
เลีย เลียเลียให้ทำหันมาดิทำ
ถ่ายคลิป
หันมาดิ
ถ่ายคลิป TikTok
เลีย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  โอ้โหเอาใหม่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  โอ้ยอะไรวะ
หวานจับ
ลงคลิป TikTok
อ่ะทำเลียไหมเลียไหม
ย้อยหมดแล้วน่ะน้ำมันอ่ะเสียดาย
เรากวดไม้มาตะบนนี่
ได
นะ
้
ปั้นเลยเคยไม่ปั้นนะ
กวดกระจริง บันใจเลยอ่ะ
มืออะเนี่ย
อ๋อเอาเว้ย
เอาเดี๋ยวถุงมาให้
พัดชุบมัน
อ่ะเดี๋ยวถุงมาให้อ่ะ
กวดกระจริงกวดกระจริง
พัดชุบมัน
กวดกระจริงกวดกระจริง
นู่ขวดอยู่นู่แต่เอ๊นู่
ตามมากวดกระจริงเลยเนาะ
น้องไปห้าขวดมาล้างดิ
ติดไว้ติดไว้แล้ว
แล้วทิ้งโจทย์มาสองเที่ยวมันจะได้
หมดขึ้นตายแล้ว
รถป้ากันเฮ้ยป้ามา
กลับเร็วอะ
บ้าต่อนกนะ
มาที่นี่แล้ว
แต่ทุ่งแต่กวดกระจริงโน้
เอาก็บีบล่ะ ก็ปั้น